นะครับ อ่าเดี๋ยวผมอ่านคำถามแล้วก็ถามคุณต้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาสักห้านาทีพอนะครับ
ได้ครับ
อ่าโอ้มีคนมารับชมเยอะพอสมควรนะครับ คุณขอโหระพาสักกำนะครับ ที่เข้ามาดู แบ่งสองสายสายละหกทีม แข่งเหย้าเยือนรวมสิบนัดก็ดีนะครับ รอบแชมเปี้ยนลีกได้รับทีม ได้รับทีมจากทุกภาค แล้วก็ได้เตะในบ้านนอกบ้าน ได้ออกไปเยือนภาคอื่นๆสร้างรายได้เพิ่มอีก สิบนัด คิดว่าเป็นไงครับ สมัยก่อนเตะสิบนัดจริงนะสองเดือนเลยนะ
ก็สิบนัดก็ถือว่าแฟร์ทุกทีมมีโอกาสเล่นในบ้านแล้วก็ออกไปเยือนนะครับ
อืม
เรื่องการเดินทางอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยเพราะแน่นอนว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาแต่ถามว่า เล่นห้านัดกับสิบนัดเนี่ย ผมก็อยากจะเล่นสิบนัดนะ
โอ้โหเออ
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือระยะเวลามันต้องกระชั้นนะไม่ใช่ว่าจากพฤษภาแล้วคุณลากยาวต่อไปมิถุนากรกฎาอีกถ้าอย่างนั้นมันก็นานเกินไปถ้าคุณสามารถทำให้สิบนัดมันจบกระชับได้เนี่ยก็มันมันก็น่าสนใจครับ
อืม อ่าอ่า ครับ ครับ เอ่อเกร็ดนิดนึงเมื่อก่อนเราเตะสิบนัดจริงนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เตะสิบนัดคือเตะช่วงสิงหากันยาแล้วไป
ครับ
กันยาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา สองเดือนหน่วยไปจบ พฤศจิกามั้งนะครับสมัยก่อนนะครับแล้วก็ทีมที่ได้ขึ้นมาก็เตรียมตัวเดือนเดียวแล้วก็เตะกันต่อเลย นะครับเพราะว่าช่วงนั้นการวางแผนยังไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ไป คือถ้าเตะสิบนัดสองเดือนเนี่ย มันทำให้ตลาดมันวายนะครับยังเตะแชมเปี้ยนลีกกันอยู่เลยทีมอื่นเตรียมตัวแล้วนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าจะสิบนัดเนี่ย ความเป็นไปได้ก็สนุก มันมันอาจจะยืดเยื้อแต่สนุก นะมันสิบนัดมันเป็นโอ้โหอะไรที่มันเดินทางกันทั่วไทยเลยนะครับ
อ่าผมผมคิดว่าเขาคงใช้วิธีแบ่งเหมือนอ่าแชมเปี้ยนลีกของ T4 ก็คือโซนโซนเหนือโซนอีสานโซนตะวันออกก็ก็อยู่กลุ่ม
อืม
A ถ้าภาคกลางภาคตะวันตกภาคใต้ก็อยู่กลุ่ม B ตรงเนี้ยมันจะช่วย save ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ครับ จากคุณณัฐวุฒินะครับลำพูนยังมีเป้าหมายชัดเจนคือเลื่อนชั้นไหมครับ
ก็ตรงนี้ต้องบอกว่าทั้งลำพูนทั้งพิษณุโลกครับเราตั้งเป้าเลื่อนชั้นเหมือนกันถึงแม้ว่าจะต้องมาแข่งกันเองเนี่ย
ครับ
ยังไงเป้าหมายเราก็เหมือนเดิมนักเตะเราก็เก็บนักเตะชุดเดิมไว้นะครับงบประมาณทุกอย่างเนี่ยเราก็ใช้งบประมาณเท่าเดิมเลยเหมือนก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลถึงแม้ว่าตั้งแต่เราซ้อมธันวาจนถึงวันเนี้ยเดือนเมษาเนี่ยงบประมาณมันจะถูกเอาไปแบ่งจ่ายในส่วนของเงินเดือนนักเตะบ้างแต่ว่า
อืม
พอเปิดฤดูกาลใหม่เนี่ยเราก็ต้องหางบมาเติมเพื่อให้ได้ ตามตามงบเดิมที่เราตั้งไว้นะครับเป้าหมายเราเหมือนเดิมแน่นอนยืนยันตรงนี้เลยทั้งลำพูนทั้งพิษณุโลกครับเป้าหมายคือการเลื่อนชั้นครับ
ครับ อ่าคุณธนวัฒน์นะครับเปิดลีกพิษณุโลกจะใช้สนามกีฬากลางไหมครับกลางก็คืออบจเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับใช้ไหมครับ
คือ คือสนามอบจเนี่ยต้องบอกว่าเรา เข้าไปดีลเข้าไปคุยกับทางนายกอบจไว้ตั้งแต่ ตอนที่ผมเทคโอเวอร์ใหม่ๆละ
ครับ
ซึ่งท่านท่านนายกอบจนะครับท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์เราเป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าสนามเนี่ยมันติดที่ว่ามันปิดปรับปรุงซ่อมแซมซึ่งตอนนี้ซ่อมแซมเสร็จแล้ว
อืม
ตอนแรกเนี่ยในฤดูกาลที่ที่ผ่านที่ที่กำลังแข่งเนี่ยครับที่ยกเลิกไปเนี่ยเราวางแผนไว้แล้วว่า พฤษภาคมเราจะเข้าไปใช้สนามกลางครับเพราะเพราะว่าเขาจะเปิดให้ใช้ช่วงนั้นเป็นต้นไปนะครับพอตอนเนี้ยการแข่งขันมันเลื่อนไปเดือนกันยาละก็ตรงนี้แน่นอนว่ามันไม่มีปัญหาครับเราใช้สนามกลางแน่นอน
ครับ อืมแล้วเมื่อก่อนตอนตอนนั้นวัดโบสถ์ขอใช้ด้วยไหม วัดโบสถ์ขอใช้ ร่วมป่ะ ปีที่ผ่าน
อ่า ปีที่ผ่านมาก็คือวัดโบสถ์เลขแรกเนี่ยเขาขอไปใช้ที่พิจิตรก่อนแต่เลขสองเขาก็วางแผนที่จะกลับมาใช้สนามกลางเหมือนกัน
อ่า
ก็คือใช้ร่วมกันครับ
อืม ครับ คุณจตุพรนะครับเตะตรงกันแบ่งเวลาดูยังไงครับ แบ่งเวลาน่าจะหมายถึงแบ่งเวลาดูทีมหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ ต้องบอกว่าในส่วนของผมเนี่ยก็จะไปไปมาๆอยู่แล้วระหว่างลำพูนกับพิษโลกอาจจะไปดูลำพูนสองวันไปดูพิษโลกสามวันก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าช่วงนั้นทีมไหนทำผลงานดีทีมไหนทำผลงานไม่ดีทีมไหนผลงานไม่ดีผมก็ไปดูแลนานหน่อยนะครับแต่ถ้าวันแข่งเนี่ยถ้ามันชนกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมก็คงต้องเลือกไปหนึ่งสนามส่วนอีกสนามนึงก็อาจจะส่งคนอื่นเข้าไปดูแลอาจจะเป็น
อืม ครับ ครับ
บรรดาหุ้นส่วนหรือว่าอาจจะเป็นน้องชายหรือเป็นแฟนหรือเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็เป็นไปได้หมดครับ
<laughs> อันนี้ต้องเช่าบ้านอยู่พิษโลกเลยไหม
ก็กำลังเล็งๆหาจะซื้อบ้านอยู่ครับ
โอเคคุณวรภพนะครับอยากให้ ยู ยี่สิบเอ็ด เตะก่อนแล้วก็ตามด้วยชุดใหญ่คนดูน่าจะเยอะขึ้นครับ
อืม ตรงนี้ก็เป็นมาตรการของทางสมาคมนะครับซึ่งเรายังไม่รู้ว่าลีก ยู ยี่สิบเอ็ด จะมีจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ
คุณชนาทิพย์ถ้าลำพูนเจอพิษโลกจะเชียร์ฝั่งไหนครับ
อ่า ถ้าลำพูนเจอพิษโลกเนี่ยคือปกติเนี่ย ถ้าลำพูนแข่งผมจะอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองของลำพูนเพราะว่าผมส่งชื่อลงทะเบียนไว้กับลำพูนตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาละ
อืม ครับ
แล้วเวลาพิษโลกแข่งเนี่ย ผมจะนั่งเชียร์อยู่บนอัฒจันทร์กับแฟนบอลเพราะว่านัดแรกที่เราไปเยือนแม่สอดเนี่ยผมก็ลักไก่ไปนั่งในซุ้มนะครับสุดท้ายก็โดนแมทคอมเชิญออกมานั่งข้างบนแล้วก็โดนปรับตังไปนะครับยังไม่ได้จ่ายเลยตอนนี้นะครับแต่ถามว่าถ้าลำพูนแข่งกับพิษโลกเนี่ยผมก็คงจะนั่งอยู่บนสแตนตรงตรงที่ของประธานนะครับก็ก็
อืม
นั่งเงียบๆแล้วเราก็ไม่ดีใจละใครยิงเราก็ไม่เฮ
ครับ
เก็บอาการไว้ก่อนครับ
คุณโอสองแควครับคิดอย่างไรถึงมาทำทีมพิษโลกครับ
ก็ต้องบอกว่าเสียดายนะครับเสียดายที่ได้รู้ข่าวว่า พิษโลกจะไม่ทำต่อแล้วนะครับ แล้วแล้วพอดีผมก็ ยังไงอะเราเราอย่างที่เลขาเด
ครับ
เรียนให้แฟนๆทราบไปเนี่ยผมก็เป็นแฟนบอลสมัย
อืม
เชียงใหม่ยังอยู่ดิวิชั่นสองแล้วช่วงนั้นเราก็แข่งกับพิษโลกมาตลอดนะครับ
ครับ
พอรู้สึกว่าพิษโลกจะจากไปเนี่ยเราก็ใจหายก็เลยเลยคิดว่าอ่ะเราลองเข้ามาทำดูก็ลองต่อรองราคาในการซื้อขายจนแบบเออเราสู้ไหวนะพอเราสู้ไหวเราก็เข้ามาทำเลยไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นนะ
อืม อืม ครับ แล้วก็มองไปถึงข้างหน้าไหมครับว่า เอ่อในในเชิงธุรกิจนะฮะถ้าแฟนบอลพิษโลกเต็มอัฒจันทร์เต็มสแตนน่ะนะครับแล้วก็เคยขึ้นดีหนึ่งมาแล้วเนี่ยมองภาพถึงตรงนั้นเนี่ยเชื่อว่าทีมมันถูก support ด้วยด้วยแฟนบอลแฟนคลับ ถึงขนาดนั้นเคยเห็นภาพใช่ไหมครับ สมัย
เคยครับ
เออพิษโลกแบบโอ้โหเต็มทุกแมตช์ในบ้านนะครับ อันนี้คิดถึงการตลาดตรงนั้นเลยไหมครับ
ครับ ก็เราก็หวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งแฟนบอลเราจะกลับมาเต็มสนามอย่างนั้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่มีวัดโบสถ์ขึ้นมาแฟนบอลพิษโลกเก่าๆบางส่วนเขาก็แบ่งไปเชียร์วัดโบสถ์นะครับมันจะมีทั้งที่
อืม
ไปเชียร์วัดโบสถ์เลยไม่กลับมาแล้วก็มีหรือก็หรือบางส่วนที่
อืม
วันไหนวัดโบสถ์แข่งก็เชียร์วัดโบสถ์วันไหนพิษโลกแข่งก็มาเชียร์พิษโลกแบบนี้ก็มีอยู่นะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามผมก็ในการเข้ามาทำทีมแน่นอนเราอยากจะเห็นทีมประสบความสำเร็จซึ่ง หนึ่งในคำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องผลงานในสนามเราต้องประสบความสำเร็จนอกสนามด้วยก็คือการดึงแฟนบอลกลับเข้ามาสนามอีกครั้งเราส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้หวังเรื่องเงินว่าคุณเข้ามาดูบอลแล้วคุณจะ เราจะมีรายได้จากค่าตั๋วหรือค่าเสื้อหรือค่าอะไรเราเรา
ครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากให้ฟุตบอลเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในใจ
อืม
ของชาวพิษโลกนะครับผมอยากเห็นภาพ พ่อแม่พี่น้องจูงลูกจูงหลานเข้ามาดูบอลที่สนามเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆแค่นี้ผมพอใจแล้วครับ
อืม ครับ คุณก๊อฟบางกำนะครับโควต้าต่างชาติควรเท่าไหร่ดีครับ ในกรณีบอสตันเสนอให้มี ยู ยี่สิบเอ็ด จำนวนสองคนและไม่ควรมี ยู ยี่สิบสาม
ครับโควต้าต่างชาติต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ใช้โควต้าสามบวกหนึ่งนะครับก็คือเป็นเป็น foreigner สามตัวแล้วก็เอเชียหนึ่งตัวนะครับ อ่าที่ผมอยากจะเห็นเนี่ยผมอยากจะเห็นให้มันลดเหลือสองบวกหนึ่งก็คือน้อยลงแต่อาจจะอนุญาตให้แต่ละทีมเนี่ยมี
อืม
spare ไว้ได้แต่ในการส่งลงสนามเนี่ยคุณส่งได้แค่สองบวกหนึ่งถ้าคุณจะส่งต่างชาติสำรองคุณก็ต้องเปลี่ยนต่างชาติในสนามออกมาอย่างเงี้ยน่าจะโอเคเพราะปีก่อนเนี่ยเรามีประสบการณ์ตรงของลำพูนจากการที่เราดิวต่างชาติมาสามบวกหนึ่งเนี่ยเต็มโควต้าพอเล่นไป
อืม อืม
สามสี่ นัดเนี่ยต่างชาติเราเจ็บ พอเจ็บปุ๊บมันไม่สามารถหาตัวแทนได้ละมันก็เลยมีส่วนทำให้ผลงานเป๋ไป
อืม
ทีเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนมาใช้สองบวกหนึ่งแต่อนุญาตให้มีสำรองได้อาจจะคนหรือสองคนเนี่ยตรงเนี้ยผมเชื่อว่าก็น่าน่าจะทำให้ดูบอลได้สนุกขึ้นครับ
อืมสมาคมให้มีสำรองต่างชาติป่ะผม
ไม่ให้ครับไม่ให้เขาให้มีได้จำกัดเลยแค่สามบวกหนึ่ง
ใช่ป่ะเออมีแค่สี่คนในทีม เออแล้วถ้าเจ็บถ้าเจ็บเขาก็
ใช่ครับ
ไม่ได้สนใจ
ถ้าเจ็บก็ไหนเจ็บก็โชคร้ายไปครับ
เออเอออันนี้อันนี้มันก็แปลกเนาะยูยังมียังมี ต้องสำรองใช่ป่ะแต่โควต้านี่ถ้าเจ็บก็เรื่องของคุณอะไรอย่างนี้ นะครับเออนี่แปลกดีเหมือนกันเพิ่งเพิ่งสังเกตนะครับ แล้วถ้าลงสองคนถ้าโควต้าสองบวกหนึ่ง เอ่อ บอลถ้วยจะกลายเป็นอย่างนี้ไหมว่าอ้าวเดี๋ยวสู้ทีม Thaileague ไม่ได้ดิเดี๋ยวสู้ทีม T2 ไม่ได้ดิเจอบอลถ้วยอ่ะเขาลงสามบวกหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะขัดแย้งกันไหมครับ
คือ ทุกวันเนี่ยเราเราก็ต้องบอกว่าเราเสียเปรียบทีมใหญ่ๆอยู่แล้วเวลาเจอบอลถ้วยเพราะว่า
อืม
ด้วยการกำหนดโควต้าอยู่ในลีกล่างเนี่ยมันทำให้ทีมเราเนี่ยมีเด็กประมาณเกือบสิบคนได้ในต่อทีมนึงอ่ะ
เออ เออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเจอทีมใหญ่เนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้นักเตะตัวยูพวกเนี้ยลงสนามนะเพราะยังไงมัน
อืมอืม
แข่งไปแข่งมามันก็เสียเปรียบอยู่แล้วครับมันถึงถึงจะ
อืม
ต่างชาติหรือต่างชาติก็ไม่เกี่ยวยังไงก็เสียเปรียบครับ
อืมอืมก็จะมีมีคำถามนี้เกิดขึ้นทุกปี <laughs> ไม่รู้จะไปเอาแชมป์บอลถ้วยหรือไง <laughs> ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเสียเปรียบอยู่แล้วนะบอลถ้วยก็เตะเอาเอาฮาเอาสนุกไปแล้วกันนะครับ
ครับ
สุกิจเลาะฟอฝากน้องๆที่ลำพูนด้วยครับ น้องผู้ชายน้องผู้หญิงครับ
อ๋อครับสวัสดีครับพี่สุกิจก็ก็เคยคุยกับพี่สุกิจเป็นการส่วนตัวอยู่
อืม
ครับเรื่องนักเตะที่ลำพูนและที่พิษณุโลกเนี่ยก็ยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่ทิ้งทุกคนนะครับถึงถึงเราจะงดจ่ายสามเดือนเนี่ยแต่กลับมาเราก็พร้อมต้อนรับทุกคนเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่น้องๆแล้วว่าจะ ฝากตัวฝากใจไว้กับสโมสรต่อไปหรือเปล่าครับ
ครับ อ่ะสุดท้ายน่าจะเป็น เป็นเป็นเป็นบอกรักผู้จัดการทีมครับ รักบอสทั้งสองคนนะครับเป็นกำลังใจให้บอสทั้งคู่และ นักบอลทั้งสองทีมขอให้ผ่านไปด้วยดีครับ อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านด้วยครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไลฟ์ของ ผู้จัดการทีมลำพูนวอริเออร์นะครับแล้วก็ เอ่อบอกเป็นผู้ดูแลพิษณุโลก เอฟ ซี <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว
ผมยังเรียกตัวเองไม่ถูกทุกวันเนี่ย
<laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสเรามาคุยกันอีกนะครับสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันก่อนเดี๋ยวผมจะคุยอีกเรื่องนึงเอ่อกับบอสต้นกันต่อนะครับ ใครที่ติดตามก็
ได้ครับ
อย่าลืมไปดูที่หน้าแฟนเพจลำพูนแล้วก็พิษณุโลกนะครับมีแจกของ ถุงผู้ยังชีพนะครับทุกวันศุกร์นะคุณต้นนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกวันศุกร์แล้วก็รอดูสถานที่รอดูเวลาในเพจแล้วกันน่าจะอัปเดตที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาดูนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ